It's IT ช่วง It's Recommend
ปีนี้ LG ได้ตอกย้ำความก้าวหน้าของเทคโนโลยีด้านมัลติมีเดียระดับ HD สมบูรณ์แบบที่สุดด้วยการวางตลาดรุ่น LG P880 Optimus 4X HD แม่สมชื่อนะครับ ทั้งโดดเด่นด้วยหน้าจอขนาดใหญ่ 4.7 นิ้วที่เป็น HD และมี CPU NVIDIA Tegra 3 1.5 กิกที่สำคัญรองรับไฟล์ที่เป็น Full HD ได้ทั้งหมดเลยนะครับ กล้อง 8 ล้านพิกเซล BSI Sensor ครับ นั่นก็หมายถึงการถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้ดีด้วยครับ ดีไซน์บางเฉียบหรูหราเชียวนะครับ แตกต่างจาก Optimus 2X โดยสิ้นเชิงครับ Memory ภายใน 16 กิก ระบบปฏิบัติการเป็น Android 4.0.3 พร้อม Optimus UI 3.0 ครับ แถมฟีเจอร์ต่างๆ ภายในมันเยอะแยะมากมาย จนพูดไม่หมดเลยละครับ เอาเป็นว่าสนนราคาแล้วเนี่ย มันถูกกว่าที่คิดครับ ใครซื้อไปใช้งาน บอกได้คำเดียวว่าคุ้มโคตร
ช่วง It's Inside IT สนับสนุนโดย Risk สินค้าไอทีที่คุณไลค์
iFox ผู้นำด้านอากาศ 3G Power Max เว็บไซต์ i3 Technology for Life ฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต
กลับเข้าสู่รายการ It's IT เพราะ IT คือความมัน และในตอนนี้นะคะ คุณกำลังอยู่กับซีและซีกำลังจะเล่าให้ฟังว่าซีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเทคโนโลยีมีอะไรซีพูดได้ทุกวันเลยอะ ทุกวันจะต้องมีอะไรใหม่ๆ แต่เรื่องที่คุณจะสนใจมากเป็นพิเศษ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องพวกเทคโนโลยีอย่าง Accessory รู้ไหมคะว่าหลังจากที่ตอนนี้ iPhone ดังมาก ใครๆก็อยากได้ iPhone ใครๆก็อยากได้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนแรงๆ สิ่งหนึ่งที่ตามมาโดยอัตโนมัติก็คือ Accessory ขายดีมากๆ โดยเฉพาะพวกเคสพวกอะไรอย่างนี้ เช่นเดียวกัน ถ้าเรามาดูในแง่ของคอมพิวเตอร์หรือ PC Accessory ของเขาคืออะไรคะ ไม่เป็นคีย์บอร์ดก็คือเมาส์ชัดเจนมาก หรือไม่ก็เป็นกล้องเว็บแคมเลย วันนี้ซีจะขอแนะนำเมาส์หนึ่งตัวที่จะทำให้คุณกลับมารัก PC ได้อย่างยิ่งเลย และตอนนี้ได้เวลาของการเปิดตัวหนึ่งในนวัตกรรมที่ทาง Thermaltake Technology และทีมออกแบบ BMW ของอเมริกา ร่วมกันเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่กับเจ้า Level 10 M Mouse ที่งาน ซีบิท 2012 แค่เมาส์ตัวเดียวต้องเอา BM เข้ามาเกี่ยวเลยเหรอ ซีบิท 2012 เกิดขึ้นตอนเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ แต่ก็ไม่ช้าเกินไปที่จะมาอัปเดตเมาส์ตัวนี้ เมาส์ตัวนี้ออกแบบภายใต้แนวคิด Change the Game through Design นั่นหมายถึงเปลี่ยนเกมผ่านการออกแบบนั่นเอง เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเป็นอุปกรณ์ gaming ที่สมบูรณ์แบบที่สุด สิ่งสำคัญของแนวคิดในการออกแบบ Level 10 ตัวนี้ คือความต้องการที่จะให้ผู้บริโภคที่หลงใหลดีไซน์สวยๆ และการสร้างสรรค์รูปแบบเมาส์ได้เจออะไรใหม่ๆ นี่ก็คือการออกแบบโครงสร้างภายใน ลองดูสิคะ C2 ขนาดนี้สวยไหมล่ะ แน่นอนไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวมีการเพิ่มฟังก์ชันการทำงานให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น เพราะ Level 10 ทั้งดีไซน์และฟังก์ชันควบคู่กันไปเลยล่ะ ตัวเมาส์มีการแบ่งออกเป็น 2 ส่วน อ้าวงง ส่วนล่างและก็ส่วนบนค่ะ ไม่ยากเลย ต้องบอกว่าด้านบนดูเหมือนจะลอยเหนือฐาน โดยส่วนประกอบสำคัญของเมาส์ตัวนี้อยู่ที่การปรับเปลี่ยนเรื่องความสูงและมุมมองได้ มันมีการควบคุมแบบ 3 มิติ ก็เลยทำให้เมาส์มีความหลากหลายทิศทางไงคะ เหมาะกับสาวกเกมเมอร์ไหมล่ะ เอาละเอาละทีนี้เรามาดูวัสดุในการผลิตเจ้า Level 10M Mouse กันบ้างดีกว่า Level 10 ตัวนี้ทำจากอลูมิเนียมแข็ง เป็นวัสดุที่ใช้ในอุตสาหกรรมการบินและอวกาศเลยนะ นั่นก็อาจจะเป็นส่วนที่ BM เข้ามาเกี่ยวไง เพราะฉะนั้นทนทานต่อการกัดกร่อนสูง คุณทั้งหลายมั่นใจได้เลยว่า Level 10 มีความทนทานและยืดหยุ่นสูงมาก รวมถึงการเคลื่อนไหวที่เที่ยงตรงอีกด้วยแหละค่ะ ส่วนเรื่องการระบายความร้อนเนี่ย ชัวร์ถูกออกแบบมาให้ระบายความร้อนได้ตลอดรอบตัวเมาส์ ไม่ว่าจะด้านล่างด้านบนช่องกลาง ซึ่งในส่วนช่องกลางจะมีลักษณะโปร่งมาก ช่วยให้อากาศและแสงเดินทางได้อย่างสะดวก เวลาใช้จะรู้สึกเหมือนเมาส์สี่มิติจริงๆ เจ๋ง ซอฟต์แวร์ภายในของ Level 10 เป็นซอฟต์แวร์อัจฉริยะ แปลกใจเหมือนกันนะ ที่เมาส์ก็มีซอฟต์แวร์ เมาส์ตัวนี้สามารถปรับแต่งตั้งค่าได้ตามความต้องการของเรา ด้วยซอฟต์แวร์ที่ทันสมัยที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ Level 10 โดยบนตัวของ Level 10 ตั้งค่าโปรแกรมคำสั่งได้ถึง 11 แบบ ลืมบอกไปค่ะ เมาส์ตัวนี้มีปุ่มใช้งานถึง 7 ปุ่มด้วยกัน งงเลยดิ แต่ละปุ่มเขามีความสามารถต่างกันออกไปค่ะ แล้วแต่คุณจะใช้ นอกจากนี้ยังสามารถปรับแต่งสีได้ทั้งหมด 7 สีตามความต้องการ Level 10 สามารถปรับตั้งค่า DPI ได้สูงสุดถึง 8,200 DPI ผู้ใช้สามารถสังเกตค่านี้ในปัจจุบันได้ด้วยตัวเอง แถมยังเปลี่ยนได้เท่าที่ต้องการ อีกทั้งก็ยังมีตัวล็อกปุ่มกดให้คุณเพื่อป้องกันเวลาเราเผลอไปกดปุ่มคำสั่งที่ไม่อยากจะกดโดยไม่ตั้งใจ ในเรื่องสีก็มีให้เลือกทั้ง Diamond Black Iron White Military Green ชอบแบบไหนเลือกตามใจเลยค่ะ ขอรับรองเลยว่า Level 10M Mouse จะช่วยปฏิวัติอารมณ์ และการรับรู้ถึงสุนทรียภาพของการเล่นเกมอย่างแท้จริงแน่นอนเลย แล้วว่าแต่มีใครบอกหรือยังว่ามันเกี่ยวกับ BMW ยังไง เป็นไงคะ เรื่องเมาส์นี้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้เรามาเมาส์เรื่องของผู้ชายคนหนึ่งบ้างดีกว่านะคะ ถ้าคุณรักไอทีมากจนเกินไป คุณอาจจะโดนไฟช็อตจนผมเป็นทรงแบบมิสเตอร์สนุกเกอร์ได้ <laughs> เกี่ยวไม่รู้ แต่ที่รู้วันนี้มิสเตอร์สนุกเกอร์เขามีดีมาเล่าให้ฟัง ไปดูกันว่าเขาจะมาเล่าเรื่องอะไรนะ สนับสนุนโดย dailygizmo.tv
นิตยสาร GMA นิตยสารเพื่อคนเบื้องหลังแห่งวงการนิวมีเดีย สมัครสมาชิกโทร 0863967996
IT Guide Computer Tip and IT Update ฟิล์มกันรอยโฟกัส touch แล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต กล่องรับสัญญาณทีวีดาวเทียม Sunbox ฮิตคุ้มดี ไม่มีรายเดือน โทรเลย 1781 คำถามประจำสัปดาห์ถามว่างานที่ได้เปิดตัว Mouse Level 10M นั้นมีชื่องานว่าอะไร 1. ซีบิท 2012 2. ซีเบี้ยว 2012 3. ซีเบ้อ 2012 และนี่คือรายชื่อของผู้โชคดีที่มาร่วมสนุกกับรายการของเราเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ
It's IT.